I'm just getting started.
ไม่ตายแล้ว
I make this choo-choo, mother you and I.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม
บอกว่าเวลสามเวลสาม
วันนี้ก็อยู่ผม nonnea นะครับ วันนี้อยู่กับฮีโร่ Jeraziah นะผม
ไม่น่ายืนตีแต่แรกไม่น่าวิ่งเสียเลยฟรี
ข้างบนข้างบนอะไรกันวะเมื่อกี้เขามี
โอ้ยเอ็นตีอยู่เนี่ย
ประเด็นกันใช่ไหม
ตอนแรกมึงวิ่งหนีตั้งนาน
รอตันก่อนรอตันก่อน
มึงด่ากันแล้วไอ้เหี้ย
อยู่
ศัตรูหายไป
ไปเขาบ่นกันไป
รอแล้ว
คือวันนี้เจลาผมจะมาเล่นสายจ้วงนะเพื่อน
เฮ้ยพลิกได้อยู่นะ
คือสายตีทีเดียวทำกันเยอะแล้วทำกันบ่อยแล้ว แบบว่าไปตีทีเดียวอย่างเงี้ยความเสียหายจริงนะมันเฉยๆแล้วผมเล่นสายจ้วงแม่งเลย carry สายซอยอะไรเงี้ย ออกของแบบพวกพีเดอะไรเงี้ยเอลเดอร์หน้ากาก3-4คอนตันอะไรก็ว่ากันไป แต่เล่นวินวอล์กก็เหมาะนะอาจจะวินวอล์กด้วย
ต้องเอาบูทแบกนะไอ้เหี้ยโดนมีรองเท้า
โอเคโอเคได้ กูไม่ถึงอ่ะบอล อ่ะไอ้นี่แม่ง
ไปก็ได้
ได้ปะวะ
หิวไปเลย
Keep it up for more coins.
ไม่ตายวะ ยากทั้งคู่อะ เอางี้เดี๋ยวรอบหน้ามึงวิ่งอ้อมวิ่งนำให้กูฮิวมึงอะ
เออว่ะ
ต้องอย่างนั้นดีกว่างั้นนะให้มึงวิ่งนำไปเลย
แบบฮิวไปเลยอะไรแบบนี้
ใช่
<coughs>
มันกูมีสโลก็จริงอะแต่แม่งมันบูทแบกแม่งก็โดดได้ เล่นต้องเล่นโกดมาร์ทไหมเจลาวิ่งไม่ทัน
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
กี่เราคิวได้ไปตัวใช่ไหมบอล
ได้บูทแบก
ได้แบกไปตัว
มันฆ่ายากตัวมึงมันไม่ใช่แบบ ที่จะฆ่าได้ตั้งแต่ต้นเกม
มันไม่ได้ฆ่าชัวร์ๆใช่ นี่ก็มีน้องขอมาเหมือนเจลา แต่ขอไว้ไม่รู้ขอแบบไหนบอกขอเจลาหน่อยน่าจะอยากได้แบบตีทีเดียวหรือเปล่านะแต่ผมไม่อยากทำทีเดียวแล้วไง เอาแม่งสายจ้วงดีกว่า
เอ้ยมันซื้อหวานมัน
มันเดือดกว่าสายจ้วงเนี่ยมันกว่า มันแบบได้ออกแรงหน่อยวอล์กไปตีทีเดียวแม่งจบแล้วหมดสนุก
หายไปไหนวะ เออ
มันจะเอามึงอะ
เออ
กูกำลังเลี้ยวเข้าไป กูต้องฮิวให้มึงแล้วเงี้ยเดินเข้าไปใกล้ อ่ะกูใส่ทุกอย่างเลย ได้ปะสองตัวอะไรเงี้ย มันปากหวานอย่างนะมันจะปากคีบหรือปากตรงกลาง
ปักไปแล้ว ปัก ตรงกลางปักนี่เลย
อ๋อ
มันน่าจะแถวนี้มั้ง
ระวัง
ถ้าจำไม่ผิดนะ
เดียวได้ปะ
น่าจะใช่
เพราะว่ากูหลบหลังต้นไม้มันเห็นกูอะ ต้นออโรร่ามาวะ
กูไม่เน้นสองนะบอล แล้วกูต้องเน้นดิว่าเอาออร่าสโล
เน้น
เอาไล่ๆกันมาแล้วกันกูเอา 2 3ไล่ๆกันไป
กูว่า น้องขอฮิวทีนึงได้ไหมไม่ได้เฮียมานาไม่มี
มันนาน้อยเอากัดไม้กูไป
แม่งเดินเร็ว
กัดไม้มึงก็มีนะ ไอ้แห้งก็ให้ได้เดี๋ยวมานาแห้งไง แต่ผมว่าอาจจะต้องเล่นวินวอล์กให้กูอัพมันตีไหมบอลกูอาจจะไม่อัพนั่นน่ะ
อัพดิ ตัวล่างเป็นกายภาพตัวหนึ่งอ่ะ
อ่ะกูอัพไว้แล้วกัน
มันสุดท้ายมันก็ต้องตีอยู่ดีมัน
ศัตรูหายไป
ดูหายแล้ว
มีเวทแค่นิดเดียว
ฟินระวังนะ
อันติเวลหนึ่งนี้มันกันเท่าไหร่วะ
70 80
50โอ้ 80เลยวะ อู้ถือว่าเยอะ
ก็ตามนั้นแหละไอ้น้อง
เกมอยู่บนแล้ว
เจลา skill หนึ่งก็เป็น heal นะมันอันนี้ก็น่าจะรู้แล้วถ้าฝั่งเราก็จะได้เลือดฝั่งเขาจะโดน damage skill สองก็เป็นใส่แล้วจะเป็นกันเวทเหมือน BKB นั่นแหละแล้วก็อยู่เราจะได้ออร่ารอบตัวนะเป็น
ศัตรูหายไป
slow skill สามก็คือตีความเสียหายจริง
กลางหาย
ตีแล้วจะติด slow ด้วยปะเออติด slow ด้วย ulti ก็ ตันถึงแล้ววัน
นั่นแน่
ทำให้เราได้รับการกันการโจมตีกายภาพนะ
เอายากนะทันเดอร์มันรอตี เลือดน้อยๆตายห่า
เดี๋ยวใกล้ๆปะเดี๋ยวกูจะฮิวมึงให้กูฮิวตัวเองเลยนะ
มึงฮิวมึงไปเลยฮิวมึงไปเลย
มันไม่ต่อมันไม่ต่อมันไม่ต่อคาถาฟ้าทำให้เราใช้ ulti แล้ว ulti จะมีผลของ skill 2ด้วยนะคือได้ทั้งกันเวททั้งกันกายภาพนั่นแหละ
อยู่เงี้ย
ได้ไงได้
โดดไปเลย ฮิวไปเลยฮิวไปเลย
I'm just getting started.
ทันเดอร์มาบอลเอ้ยโอ้ยกูนึกว่ามึงจะตาย
อุ้ยเกือบ
กูกำลังจะใส่กันเวทให้มึงอะ
4 วิ
อ้อมไปตันไหม
สวนได้สวนได้สวนได้
เรียบร้อยมึง
Nick, sit down, son. I make this look easy. Choo-choo, mother.
แม่งฮิวต้นเกมแรงจัดเลย
ใช่มันเท่าไหร่วะเนี่ย300 360
คือเลือดทุกคนแม่งไม่เกินพันหรอกเ 700
360 นี่ก็เกือบครึ่งของครึ่งอ่ะ1 ใน 3 แล้วอ่ะ1
เออ
ใน 3แล้ว
Super awesome skill!
เอ้ยเดี๋ยวโวเข้ามาเหมือนกันนั่นอ่ะ เอ้ยเรามีวอร์ชิปนั่นเนี่ย
Super skill วาชีพมันมีของ
มาแต่ถ้าเน้นออดีๆอ่ะ
Defend your buildings, damn it!
ศัตรูหายไป
ทำหน้ากากก่อนเนอะหน้ากากไม้ แต่ผมก็อาจจะเล่นวินวอล์กด้วยแหละมันต้องวอล์กเข้าไป ยังวิ่งไปโจ้งๆไม่ได้ อองกูฝากยาแดงขวดด้วย
ไปบาเบิ้ลเอาได้บาเบิ้ล
จะแรงอะไร
เออไม่ต้องก็ได้กูไอ้นี่ละของพอละ
ไม่ทันนะไม่ทันนะ
บนโดนนะ
เมียนติให้มันปะเออ
ทำสวนนะ
อันโดเดินมาบอล
เรียบร้อยโดนดิครับ
เออเหี้ยมันไส้
กูใส่กันเวทตัวเองละ
จังหวะนี้
Bow before me.
ว้าวไม่โปรเม
หลายรอบแล้วไอ้สัส
เราส่องมาแล้ว
ปัส มีตัวบ้านมาแอนโดเลย
เจ้าได้เหรอ
<coughs> ไม่
ไปดึงคีบกันไปเอ้ยปอนกูจะวาร์ปบนนะกูรอดูก่อนกูว่าวาร์ปเลยดีกว่าบอล
ไม่มีอันติ ไปเลยกูไม่ดึงแล้วนะคลิป
มา
หลบไม่ทันหลบไม่ได้แล้ว
ว่าคลิปเขาไม่มีอันติเหรอไม่มี
ไม่รู้อะ
ตายละ นี่ นิว
I be here all day, baby.
เน้น
เน้นหน้าแหกไป ไอ้เหี้ยพิษมันเป็นเวทหรือกายภาพอะพูดแบกนะ อาเป็ดอยู่นี่
Somebody stop me.
เดินออกได้ปะ
หายหมดแล้วน่าไปบนแล้ว
มีคีปอยู่ บอลระวังนะมึงอะ
ได้ป่ะมึง
เอามีสกิลสามแล้วดาบแม่งเรืองแสง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เท่ว่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ผมเล่นเป็นหน้ากากก่อนนะเพื่อนหน้ากากไอเนี้ยสเต็ง หน้ากากไม้หน้ากากผีแม่งชื่อเยอะจัด มึงเรียกว่าอะไร
กากไม้ มันเป็นไม้อะ
กูชอบเรียกหน้ากากผีนะ หน้ากากเอลเดอร์ดาบไฟ แค่นี้ก็ไอ้นี่ละ เอ้ยเดโวอะเดโวอยู่กลางเดโวล่างเฮียอะไรวะนะล่างป๊อกอะ
ได้ไหม
หลังกำลังมารีบเล่น
กูเพิ่งเพิ่มนี่
มันเซฟอ่ะไม่ได้
บินเผามันเลยสู
ฟินเห็นเดโวป่ะเพื่อนเดโว
ระยะตันก็ไม่ถึง
มันโดนกู
ห่วยมันแมนบอตายแอดแลดสองเลย
โหฮิวไม่โดน
นะกูอ้าวเฮียใครโดน
Choo choo, mother.
โอ้โหหายอย่างไวเลยเฮียปลาเป็ดขี้แน่
ไม่ได้วะเป็ดคี กี่ฮิวไม่โดนสโลไอ้เหี้ยมันสโล ติดคีปเรียบร้อย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ควายติดคลิปไอ้เหี้ย
อะไรติดคลิป
ฟินคีปแม่งบล็อกพอดีแล้วโกนม้ามันกดไปแล้วไง
กูนี่ปล่อยเมาส์เอง
ขอได้ไหมขอได้ไหม โหมีขวด
พอลงเต็มอยู่
พวกขอได้ไหมมีขวด บอกช้าไป
เออ
พูด
กูมาถึงกูเก็บไปแล้ว
ปุ๊บกูเก็บแล้ว
เออ เอาไป แต่ว่าคลิปกูหมด มึงไม่รออีกสักนิดนึงอะนะฮิว
กี้กูได้มา 2-3 ตัวมั้ง ไปไหนดีวะบนเหรอ ได้ยินเสียงนกบ้างกูร้องว่ะบอลกูเปิดหน้าต่างนะแม่งหนาว
กูได้ยินแต่เสียงไก่กูเนี่ย
ไก่มึงกูไม่ได้ยินไม่รู้นกกูเข้าเปล่า หนาวไงไม่ได้ปิดเปิดหน้าต่างเนี่ยถือว่ากำลังดี
เอก
ตายแล้วแหละ มีซูมปิดเกมอีก เดวอยู่ล่างเหรอไม่มีวาร์ปว่ะ มาอ้อมมากลางกันได้ไหม
มีหวาดเปล่า
ไม่แน่ใจแต่มีทันเดอร์อยู่ในป่า
ระวัง
ทำไมหวาดหมดวะ
กูเพิ่งซื้อมาปักต้นหนึ่ง เอ้ยมี2ตัวบอลอันโด ติดออร่านี่พอดี ออร่าฮิว
Defend your buildings, damn it!
เดี๋ยวเลือดล่างกูวิ่งมานะ
กูวาร์ปยังไม่มี
แอนโด
เอ้ยเหมือนกูจะต้องไปช่วยข้างบน เล่นละเขาเล่นบนกันละ ตาย ปั๊บเป็ดจะวินบล็อกนะ เดี๋ยวต้องเน้นเขาหน่อยแล้วปั๊บเป็ดเนี่ย
ยูเลอร์หายไปไหนวะ
ไม่รู้อะเดี๋ยวโวมันทำน่าจะทำบล็อกอะโลบล็อก
ดูอย่างนี้ให้หน่อยดิ
เรียบร้อยคีปเรียบ
ลงไปกำลังไปเมนเตะไหมอ่ะ
มาคุยกับใครวะ
รอตีนให้
อยู่นู่นละ
หวานของไว้ด้วยนะเพื่อน
เออมีบูทแบกนี่ว่ะ
อะไรนะ
เฮ้ยผมขอคิดด้วยไปจะได้บิง
ให้เป็ดอยู่บน
รีบจบรีบ ไม่โนกไม่โนก
ฮะ
อะไรของมันวะ
อะไรมันวะอะไรไม่หนุกไม่หนุกอะไรของเขา ปอนเล่นเดโบปะ
กำลังไป โหยเหี้ยจะตายนะ
ไม่ทันแล้วมันกลับแล้วแม่มันกลับแล้ว
แม่งตดแบบ
Defend your buildings, damn it!
มันจะตดเหี้ยอะไรขนาดนั้นนะ
<laughs> เอาฟาร์มไง
โอ้โหมันก็เกิน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ปอน กลางเดี๋ยวกูรอดู
Defend your buildings, damn it!
อยู่ ต้องว่าเป็ดนะเพื่อนไม่รู้มันได้วอล์กยัง
ยังไม่ได้
ระวัง
ยังเพื่อนยังไม่รู้
นั่นมันซ้อนไอ้เหี้ยชิบหาย
วาร์ปบนวาร์ปบน
มันน่ะ
อยู่ตรงเนี้ย
แม่งซ้อนเหรอซ้อน
ระวัง
ไปไหนแล้ววะ มันเท้าแซดนี่
เออ
หวานด้วยหรือเปล่าไม่รู้
คนเห็นเดินป่าไหมบอล
กูอีกชิ้นเดียวแป๊บนึงแป๊บนึง
เออมึงเอากระดาฟ้าไปก่อนก็ได้ เฮ้ยเนี่ยข้างบน
อยู่บนสองนะเพื่อน
เขาไปวินวอล์กกันนะเดี๋ยวติดวายกันหน่อย
เฮ้ย
เรียบร้อยเจอ
ไม่วะ
เฮ้ย แอนโดเมดา
ไปนู่นอะ บนโดน
ไม่รอดอ้าว
โดนแล้วไม่บอกด้วยกูเพิ่งเห็นไอ้เหี้ย เห็นไปปุ๊บแม่งเลื่อนเหลือนิดเดียว
มันอุบอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวก่อนกูจะได้เอลเดอร์แล้ว
เป็นวอล์กเหรอ
วอล์กแล้ว
หายกูละ ตายไหมเนี่ย ปัง
ไม่น่าจะตายมั้งมึงอะ
ปังล็อกหลบมัน
<laughs> ต้อง
เดินเดินแล้วล็อกหลบ
อย่านี่ อย่ายืนอย่าวิ่งตรงๆนะอยู่ล่างอยู่ล่าง
เดินแล้วเดินกลับเดินไปเดินกลับ
Defend your buildings, damn it!
หมดวอล์กไปแล้ว
เราเสร็จแล้วมั้ง
ซูมไว้ได้ปะ เรียบร้อย หิวด้วยไม่รู้โดนเปล่า
เชื่อกูไหมกูวิ่งมาดักตรงนี้ทัน
โดนชนเปี้ยง
นั่นอยู่นู่น
นั่นไปเอาฟิน เขาเป็นเขามาวะ เดี๋ยวโบเล่นข้างบนนี้ละ มากูเอลเดอร์แล้วกูสั่งวาดฟ้ามาด้วย2อัน เรียบร้อยกลางแตก
มานาไม่มี
เฮ้ยบน เนาะมันยังไงอ่ะมันถอยแล้วเหรอ
รอดอยู่
เฮ้ยก็เป็น13ว่ะบอลไอ้เหี้ยเอามันหน่อยแล้ว ผมได้ทำวินวอล์กต่อเหมือนกันเอาไว้แบบไปล้วงหลังหน่อย
พอเลยไหมล่ะ
มาดิ มีวาดฟ้าอยู่อันหนึ่งอะ
เพื่อนมีหวานแล้ว เพื่อนเซตหวานแล้วเอาเลยได้
เออกูลืมไปตอนนั้นกูลดเสียงนี่หว่า
เสียงในเกมอะ
เออกูว่าทำไมกูไม่ได้ยินอะไรเลยวะ ขอคีบเลยมันนนจะได้อะไรวะละ
มาเดี๋ยวระวังโดนดึงนะ
รอเพื่อนอีกคนอ่ะ
เอาเป็ดวอล์กอยู่เห็นปะ
ผมตัน
เปิดดัด เรียบร้อย มันสวาปออกไปแล้ว ยูกดผิดแล้วกดใส่กันไอ้นี่ตัวเอง
ตัดซอด
ระวังระวังข้างหลังไม่มีหวาดตรงนั้นอะ มึงวิ่งถ้าเป็นบ้านตัวเองนะไพโล
เนโวก็ต้องระวังนี่ โดนฆ่าไปแดก
เอาแล้วปืนม่วงแล้ว
เออมึงหามุมยิงดีๆบอลมึงยิงได้ มันปล่อย
คิลเลอร์อยู่ไหน
เป็ดอยู่ล่าง
Defend your buildings, damn it!
กูกะว่าโดนกูเลยนะเมื่อกี้
มันกดเห็ดเหรอ
เกือบ
กดเหตุมันกดเหตุ
The Legion have destroyed a Hellborn tower. Legion tower.
บนต่อไหม
มีใครซื้อหวานมาเพิ่มปะ กูหวานหมดแล้ว my friend
เอาผมกำลังซื้อ
เฮ้ยมันเดินมาเว้ย เฮียไม่เอาใจคอไม่ดี
Defend your buildings, damn it!
เอ้ยนี่ ไม่ได้วะ
บอกกันนะ บอกกูครับ
พระเป็ดอยู่กับผมเมื่อกี้ กูแชนตีไปแล้วนะปอเรียบร้อย
โดนเกา
หิวให้แล้วอ่ะพระเป็ดตายพระเป็ดตาย
เฮ้ยเดี๋ยววอ เดี๋ยววออยู่หลัง
ใช้การเวทัน ทันเดอร์จะเอากูเหรอ
I'm just getting started.
เป็ดตายแล้วใช่ไหม
ตาย
I make this choo-choo, mother. You and I are gonna be.
ดีนะมึงเหี่ยวกู
No one is going to save you.
คอนแล้ว
บ้าแล้วมาคอนอะไรแบบนี้แพ้ไฟเดียวคอน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ดีมึงเหี่ยวกูทันไอ้สัตว์ เลยรอด
ทันไหมอ่ะ
เฮียกูกลัว
ได้ 2-3 ทีมั้ง ถอยก็ได้เกิดละผมไปเอาคลิปล่างละ
งั้นกูทำพายุ
เดโบมัน PK นะ
800
เดี๋ยวต้องระวังหลายตัวเลย เพราะเป็ดก็วอล์กทำ BKB ด้วย
โอ้ตั้งแต่พายุแม่งปรับมาแบบใช้ไอ้วิ่งเนี่ย วิที่มันบอกวิ่งเนี่ย โคตรดีเลยนนท์
มึงได้วิ่งด้วยใช่ไหม
เออ ก็กูออกอยู่แล้วอ่ะต้นเกมอ่ะ มันก็เลย
อ้าว
ระวัง พายุแม่ง
รอดปะนะ ยิงเอาให้ตายไปเลยเพื่อนรีบฆ่ารีบถอยอะ กูจะวอล์กแล้วแป๊บนึงกูจะวอล์กไปจิ้มหน้าว่าเป็ดข้างหลัง กันเวทเปิดดัดกูซอยยิก
400ป้อมตรงนี้มันแตกมาแล้วใช่ปะ
ดัดกูเหลือถุงเดียวอะ
เดี๋ยวมาแล้วกัน
ไม่อยากอยู่บนนะ
200
กูเดินหน้าตายมากเลย ไม่กูก็มึงอะบอล
เออ กูมีหวาด
กูไปยืนตรงหวานมึงดีวะ กูมีดัดด้วยที่ว่าเนี่ย แต่มีถุงเดียว รอดูก่อนเขาจะเดินมาต่อเปล่า
ตรงนี้กูหวาดตรงนี้
เดี๋ยวไปแป๊บนึงจะได้พอ
ไม่มาว่ะบอล เดี๋ยวกูจะใส่กันเวทตัวเองนะไม่มีช่วยมึงนะ กูจะใส่วิ่งเข้าไป ไม่มาปะ
กูได้แล้วพายุ
ลูกแบกไม่ได้เข้าของด้วย
เข้าไงดูดเลือดอ๋อเพิ่งได้
เดโวอยู่บนวะ เฮ้ยลูกแบกเลี้ยวมาทางนี้วะ
อุ้ย ไม่เข้ากูเลยเฮีย
กูขอบอล
เวล10
อ่ะตังกูพอแล้วเอาปะอ่ะกูเอาแล้วงั้น
เอาไปเลยไปเลย
จะซื้อดัตเพิ่มที่ว่าเนี่ยเดโวอยู่บนกูเอาปะเป็ดตรงกลางนะ
Bow before me.
เดี๋ยวนะกูยิงไอ้เฮียคลิปรถถังอยู่อะ
เดโวตายปะตายโอเค มันจะเล่นกูต่อไป ถ้าไม่เห็นก่อนรอวอล์กกูมาก่อนรอวอล์กกูมาก่อนวอล์กยังไม่มีเดี๋ยวกูจะวอล์กเข้าไป
มีพายุ
กันเวทกู3 วิรอก่อนได้ปะ ไปเลยดีกว่า กูกลัวมันหวาดฟ้าว่ะ โอเคสวยเอาโหสวาป ทันเดอร์งั้นนะงั้นกูเล่นทันเดอร์
The juice is loose. Choo choo, mother.
เดี๋ยวก็ตายหรอกบูทแหวกฮะ
I'll be here all day, baby.
เย็ดลูก เอาอาร์มนี่มันซับ
เออ
เบอร์หนึ่งเนี่ย
หยุดแล้ว
เดี๋ยวมันต้องแบบว่าไอ้เขี้ยวอาร์มนี่นะ <laughs> เอาเป็ดมามีบาฟ้าเปล่าเอาเป็ดนะระวัง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อ้าวเหี้ยคอนเฉย เป็นเกมไวว่ะเพื่อนโหเจลานี่ผมบอกเลยว่า มันยากอะนานๆจะทำทีเงี้ย เอาไปเป็นเกมไวไปแล้วกันเกมนี้
Somebody stop me.
โหได้ซอยยังไม่ยิกเลยได้แค่วินวอล์กเอลเดอร์
A Hellborn barracks has been destroyed.
อ่ะไปแล้วผมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วจบเป็น
A Hellborn barracks has been destroyed.
กำลังใจให้ผมด้วยเอาไว้เดี๋ยวค่อยมาทำให้ดูใหม่แล้วกัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว